สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมติดตามข่าวสารยานยนต์ทั่วโลก วันนี้คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดกับ New Nissan TERRA สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ Nissan TERRA สองพันยี่สิบเอ็ด จัดเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่อยู่ในกลุ่ม พี พี วี ที่มีพื้นฐานมาจากรถกระบะนาวาร่าและได้ทำการจัดจำหน่ายในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่ดูเหมือนว่านะครับจะมีหน้าตาที่ไม่โดนใจ เพราะรถนั้นนะฮะตัวรถนั้นดูไม่แตกต่างไปจากนิสสันนาวาร่าเลยนะครับ ทั้งภายในและภายนอก จึงทำให้ไม่เป็นที่นิยมในตลาด ดังนั้นโฉมใหม่นี้ Nissan TERRA เตรียมปรับโฉมให้โดนใจผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์ต่างๆ เรามาดูเวอร์ชั่นรูปลักษณ์ของ Nissan TERRA ในต่างประเทศนะครับ ที่ได้ทำการเปิดตัวไปแล้วนะครับ ส่วนในไทยเดือนสิงหาคมนี้มาแน่นอนนะครับ Nissan TERRA นะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector Quad Eye พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี ทรงใหม่ ฝาท้ายใหม่ ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นลายใหม่ด้วย ห้องโดยสารคอนโซลถูกออกแบบใหม่ เน้นสีดำ แดชบอร์ดหน้าขนาด เจ็ด นิ้ว ที เอฟ ที มิเตอร์ ดีไซน์ใหม่พวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android ดูส่วนของ Nissan Intelligent Mobility กันนะครับ เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทางนะครับ เทคโนโลยีกระจกมองหลังอัจฉริยะ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะ ระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตา ระบบการเตือนการออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาในขณะถอยหลัง ระบบไฟหน้า High Beam Assist ระบบเตือนผู้ขับขี่ Intelligent Driver Alertness ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง มาพร้อมกับเครื่องยนต์คาดว่าน่าจะเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ รหัส วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ที ขนาด สองจุดสาม ลิตร สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี Double Overhead Camshaft Twin Turbo Intercooler กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อนสี่ล้อ สำหรับในตลาดโลกนะครับ Nissan TERRA สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ทำการเปิดตัวในตลาดโลกไปแล้ว สำหรับไทยในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ จะมีการเปิดตัว Nissan TERRA สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับ Nissan TERRA สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนั้น ติดตามข่าวสารยานยนต์ทั่วโลกจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ